สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอมินิโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Clean Station ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ แนวคิดที่มาและความสำคัญของนวัตกรรม การรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ จัดเป็นวิธีการส่งเสริมสุขภาพทางกายของบุคคลอย่างหนึ่ง การส่งเสริมสุขภาพทางกายด้วยการใช้อาหารนั้น จำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงประเภท ชนิดและองค์ประกอบทางเคมีที่อยู่ในอาหารนั้น มีความครบถ้วนตามที่ร่างกายต้องการ นอกจากนี้ต้องคำนึงถึงสัดส่วน ปริมาณ และความหลากหลายของอาหาร ให้เหมาะสมกับบุคคลแต่ละคนด้วย ความสำคัญของการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพนั้น กล่าวคือ อาหารถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ผู้บริโภคต้องได้รับตลอดชีวิต การบริโภคอาหารที่ถูกตามหลักการและเหมาะสม ซึ่งจะเป็นผลทำให้ผู้บริโภคมีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดี ซึ่งอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพคือ หนึ่ง ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตและซ่อมแซมร่างกาย สอง ให้พลังงานซึ่งจำเป็นต่อการทำงานของอวัยวะภายใน และกิจกรรมในชีวิตประจำวัน สาม ช่วยควบคุมปฏิกิริยาเคมีต่างๆในร่างกาย และการทำงานของอวัยวะทุกส่วน สี่ ช่วยป้องกันและต้านทานโรคให้แก่ร่างกาย โดยนวัตกรรมนี้จะช่วยแก้ปัญหาสำหรับผู้ที่อยากรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ แต่ไม่มีเวลาออกไปซื้อมารับประทาน และสำหรับผู้ที่ไม่สะดวกที่จะทำอาหารเพื่อสุขภาพรับประทานเอง โดยนวัตกรรม Clean Station เป็นนวัตกรรมที่ทำอาหารสำเร็จรูป และมีบริการจัดส่งให้แก่ผู้รับบริการ นวัตกรรมนี้สอดคล้องกับ บี ซี จี ข้อที่ สาม ก็คือ Green Economy ในส่วนของบรรจุภัณฑ์ของนวัตกรรมของเรา จะใช้บรรจุภัณฑ์ไบโอชานอ้อย คือกล่องใส่อาหารที่ผลิตขึ้นจากเยื่อกระดาษชานอ้อย ถือเป็นบรรจุภัณฑ์ธรรมชาติที่ใช้แทนกล่องพลาสติกได้เป็นอย่างดี โดยบรรจุภัณฑ์ชานอ้อยนี้ ยังผลิตจากวัสดุธรรมชาติฟู้ดเกรด สัมผัสอาหารได้ ไร้สารพิษ ไม่มีสารก่อมะเร็งเหมือนกับพลาสติกบางชนิด สามารถใช้นำเข้าไมโครเวฟได้ ใส่ได้ทั้งอาหารร้อนและเย็น แข็งแรง วางซ้อนทับได้ ไม่ชำรุดง่าย ไม่เลอะซึม ทำให้ใส่อาหารได้แบบไม่เลอะเปื้อน น้ำหนักเบา สะดวกต่อการขนส่ง ย่อยสลายเองได้ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ประโยชน์ของนวัตกรรม ช่วยส่งเสริมสุขภาพและควบคุมน้ำหนัก สะดวก หาซื้อง่าย และสามารถเก็บไว้ได้นาน ส่งเสริมให้คนหันมารับประทานอาหารเพื่อสุขภาพมากขึ้น ได้รับสารอาหารครบถ้วน และถูกตามหลักโภชนาการ ส่งผลกระทบในด้านสังคมอย่างไร ในปัจจุบันตอนนี้ กระแสการกินคลีนกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากและหลากหลาย ซึ่งทำให้สังคมหันมาสนใจการทานอาหารเพื่อสุขภาพ และควบคุมน้ำหนัก ค่ะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอมินิโปรเจกต์แต่เพียงเท่านี้นะคะ หากมีความผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ค่ะ